ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ 889,000 บาท จนถึง 1,335,000 บาท ส่วนมือ 2 ตอนนี้ยังไม่มีครับ Riddara RD6 นะครับ ตัว All Wheel Drive เนี่ยสำหรับลุงอย่างที่บอกไว้นะครับ ตัวเขาเองออกตัวว่าเป็นรถกระบะเพื่อการสันทนาการ ไม่ได้เน้นใช้งานในเรื่องของพาณิชย์ ฉะนั้นนะครับ คู่เปรียบกับกระบะดีเซลด้วยกัน ก็น่าจะเป็นในกลุ่มของ Ford ในการใช้งานโดยทั่วไปถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆนะครับ บ้าพลังมากๆ จากที่ลุงลองขับเนี่ยบอกเลยว่ามันแรงกว่า Raptor เบนซินแน่ๆเหมาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ หรือคนที่ต้องการใช้รถกระบะแบบไม่ได้บรรทุกหนัก ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณตั้งแต่ 800,000 จนถึง1,400,000 บาท คุณสามารถหารถประเภทนี้มาใช้งานได้ เก็บเอาไว้เป็นข้อมูล ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ